สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็อยู่ที่หน้านี้ก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าอะไรที่จะกลับมานะครับ ก็คือ Flaming Squad นะครับ หรือว่าหน้ากากไฟที่ทุกคนรอคอยนั่นเอง นะครับ ความจริงก็อยากจะบ่นอยู่นะ คือถ้าเกิดย้อนไปดู stream พี่อ่าย้อนไปดูคลิปพี่ ถ้าพี่จำไม่ผิดรอบแรกที่ตัว Flaming Squad มาเนี่ย พี่บอกกันว่าหน้ากากมันเท่มาก หน้ากากไฟมันเท่มากนะครับ คือสมัยนู้นน่ะคนเขาฮิตใช้ตัว หน้ากาก เขาเรียกบุรุษปริศนากันนะครับ หน้ากากบุรุษปริศนาสีทองไอ้สีขาวนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือหน้ากากทองนะครับสองตัวที่แบบคนใช้เยอะๆ พี่ก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้แบบมันเท่นะ อย่าลืมซื้อนะ ต้องมีของมันต้องมีนะครับ ก็มีคนสนอยู่บ้าง แล้วก็มีคนไม่สนอยู่บ้างนะครับ ตอนที่มันมารอบแรกเนี่ยมันก็ใช้ตั๋ว อี โว ได้นะครับ ซึ่งตั๋ว อี โว ปกติเราก็มีการแจกอยู่เรื่อยๆนะครับ รวมไปถึงอ่ามันก็มีกิจกรรมแบบพวกร้านค้าลดราคา ร้านค้าแห่งความมืดมาตลาดนัด Free Fire อะไรพวกเนี้ยที่น้องจะได้ซื้อตั๋วพวกนี้ในราคาถูก บางทีน้องซื้อตั๋วแบบ ไม่ถึงแบบ ไม่ถึงสิบ diamond ก็มีไม่ถึงสิบเพชรก็มี ร้านค้าแห่งความมืดบางทีน้องได้ลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตั๋วเหลือไปหกเพชร นะครับ น้องกดสุ่มหนึ่งทีหกสิบเพชรเนี่ยน้องซื้อตั๋วในร้านค้า แห่งความมืดบางทีได้สิบใบนะครับ ตอนนั้นก็มีคนที่เชื่อบ้างนะไม่เชื่อบ้างนะครับ ก็ ก็แอบสะใจเล็กๆนะครับ เวลาที่แบบว่าของมันดังขึ้นมา เวลาที่แบบว่ามีคนเอาไปใช้แล้วแบบคนชอบเยอะๆขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าเตือนแล้วว่าของมันต้องมีไม่ยอมซื้อ แล้วเวลาที่ตู้อ่าพวกเนี้ยพวกตู้เขาเรียกว่าตู้อ่า อีโววนกลับมาเนี่ยมันมักจะไม่อนุญาตให้น้องใช้ตั๋วได้นะครับ เพราะฉะนั้น สุ่มหนึ่งทีกี่เพชรหกสิบเพชรเต็มๆนะครับ ใช้ตั๋วไม่ได้ ก็บอกแล้วว่าตอนนู้นน่ะซื้อไว้ก่อนนะ มีอะไรที่เราคิดว่าแบบเอ้ยอนาคตอาจจะดังก็ได้วะก็ซื้อไว้นะครับ ซื้อไว้นะ ไม่งั้นน้องก็อาจจะใช้ตั๋วไม่ได้แล้วก็อาจจะเสียเงินที่มากขึ้นกว่าการใช้ตั๋วนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ แต่ไม่เป็นไรมารอบนี้เรามีการันตี เขาเรียกว่าการันตี พิมพ์เขียวให้หนึ่งอันนะครับ ซึ่งตัว Flaming Squad หรือว่าตัวหน้ากากไฟเนี่ยนะครับ มันจะมาในวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือพรุ่งนี้นะครับ ตอนเที่ยงคืน อยู่ไปยาวๆจนถึงวันที่ สิบเจ็ด นะ เป็นระยะเวลา เจ็ด วันด้วยกัน สิบเอ็ด มิถุนายน ถึง สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ใครที่อยากได้รอบนี้ก็อย่าลืมจัด เพราะว่า ถ้าหายไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาเมื่อไหร่ น้องๆชอบมาถามว่าพี่อาร์เมื่อไหร่จะกลับมานู่นเมื่อไหร่จะกลับมานี่เมื่อไหร่จะกลับมาอันนี้มันหายไปหกเดือนนะพี่แปดเดือนสิบเดือนหนึ่งปีสองปีนะพี่ ต้องบอกว่าเวลาของที่มันโดนเอาออกไปแล้วเนี่ยมัน อาจจะหายไปนานมากๆ หรือว่ามันอาจจะหายไปนานไม่มากก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มันพี่คงบอกให้ไม่ได้นะครับ บางทีน้องอาจจะแบบเอ้ยหายไปสามเดือนอาจจะกลับมาก็ได้ ใครจะไปรู้หกเดือนจะกลับมาก็ได้นะครับ บางอันอาจจะเป็นปีหนึ่งนะครับสองปีสามปีบางอย่างของไม่แรเนี่ยใน Free Fire แต่ว่าก็ยังไม่ได้กลับมานะครับ บางทีหายไปสองปียังไม่กลับมาเลยก็มีนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นก็อย่าให้มันเป็นแบบนั้นกับของที่น้องอยากได้นะครับ ซื้อซะ ของมันต้องมีนะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะอันแรกเนี่ยก็คือตัว Earth Remnant นะครับ Earth Remnant เนี่ยจะถูกที่สุดนะครับ อยู่ที่ราคา สอง หิน Evo และ หนึ่ง พิมพ์เขียว นี่ ซึ่งอันนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ ชุดเซตนี้ อันนี้ส่วนเสื้อนะครับ นี่เป็นแบบนี้ ตัวโมเดลจะเหมือนกันต่างกันที่เอฟเฟกต์ นี่เป็นเสื้อ ชุบ อันนี้เป็นกางเกง นะครับกางเกงสีเขียว อันแรกจะเป็นสีเขียวดำ เหมือนเป็นแบบ ดินดินพิษพิษอะไรอย่างงี้ นี่เป็นรองเท้ารองเท้าจะเป็นเขียวเทาเอ้ยขาวเอ่อดำเทา หน้ากากนะครับ หน้ากากก็จะไม่มีเอฟเฟกต์นะ หน้ากากตัวที่มีเอฟเฟกต์อลังการก็จะเป็นหน้ากากสีแดง สีดำ สีไฟ อันนี้เป็น hood นะครับ นี่คือตัวที่หนึ่ง สองหินอีโวหนึ่งพิมพ์เขียว ต่อมา ตัวที่สองนะครับ อันนี้สามหินอีโวหนึ่งพิมพ์เขียว เป็นตัวนี้ นี่เอฟเฟกต์จะอลังการ ตัวนี้ยังไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้เอฟเฟกต์จะอลังการมากขึ้น ดู ชุบ นะ part แรกก็เป็นชุด นี่เหมือนกันนะครับ ต่างกันที่สีแล้วก็เอฟเฟกต์ที่อลังการมากขึ้น part ที่สองเป็นกางเกง ตัวนี้ part ที่สามเป็นรองเท้า รองเท้าตัวนี้จะมีพื้นสีน้ำเงิน part ที่สี่เป็นหน้ากากนะครับ และ part ที่ห้าก็เป็น hood สีน้ำเงินดำ สามหิน อีโว หนึ่งพิมพ์เขียว ต่อมาห้าหิน อีโว สองพิมพ์เขียวเป็นสีม่วงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบอารมณ์แบบกาแล็กซี่กาแล็กซี่นิดนึง ถ้าดูเข้าไปในตัวเขาจะมีแบบเหมือนเป็นดาวเห็นอยู่เห็นปะ ตัวนี้จะไม่มีอันนี้จะเป็นไฟ ตัวนี้จะเป็นเหมือนมีหมู่ดาว อยู่ที่ชุดเนี่ยข้างในเห็นไหม นี่มันเป็นแบบตัวแทนกาแล็กซี่ ก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเสื้อ กางเกง รองเท้า ฮูด และหน้ากากไฟ เอ้ยหน้ากากม่วงพูดผิด ห้าหิน อีโว สองพิมพ์เขียว ส่วนตัวแพงสุดนะครับ อลังการสุดตัวไฟนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดหิน อีโว สามพิมพ์เขียวนะ นอกจากหน้ากากกับชุดกระเท่นะ ไฟมันอลังการซะเหลือเกิน รวมไปถึงรองเท้าที่มีเอฟเฟกต์ไฟด้วยสำหรับตัวนี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่า part แรกเนี่ย ตาไฟด้วยไหม part ที่สองเป็นกางเกงนะครับ ตัวนี้ part ที่สามเป็น hood แล้วกัน ให้ดู hood ก่อน ก็จะเป็นสีแดงแต่ไม่ใช่แดงสดนะครับ จะเป็นแดงแบบมนๆหน่อยแดงส้มๆมนๆหน่อย part ที่สี่เป็นรองเท้าไฟจ้า นี่มีเอฟเฟกต์ไฟที่รองเท้าเท่ และอันสุดท้ายหน้ากากไฟนะครับ ตอนต่อสู้เอฟเฟกต์ไฟมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นี่ อย่างเท่ ใส่ได้หลายชุดมากนะครับ ก็พี่รู้แหละว่าเราต้องการอันนี้กันใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม ก็จับไปนะครับในกิจกรรมนี้ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันมีการันตีพิมพ์เขียวด้วยนะครับ ถ้าน้องหมุนครบห้าสิบรอบนะครับ หมุนครบห้าสิบรอบ น้องจะได้ หินแปลงร่างหนึ่งอันนะครับ มันจะมีให้รับ แล้วก็ถ้าเกิดน้องหมุนครบแปดสิบรอบนะครับ น้องจะได้พิมพ์เขียวหนึ่งอันนะครับ ก็การันตีไปเลยอย่างน้อยได้พิมพ์เขียวหนึ่งอัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องหมุนเกินแปดสิบรอบ น้องก็หาแค่สองพิมพ์เขียวพอ แล้วก็ได้ฟรีหนึ่งอันจากอันนี้นะครับ แล้วก็ไปแลกได้เลยอ่า แต่ไม่ได้มีโปรโมชั่นเติมเงินรับพิมพ์เขียวนะครับ ปกติอ่าพวกตู้ อีโว ที่กลับมาเนี้ยมันไม่ค่อยมีหรอกโปรโมชั่นเติมเงินรับพิมพ์เขียวนะครับ มันจะมีสำหรับตู้ใหม่ๆมากกว่า แต่มีการันตีพิมพ์เขียวแปดสิบรอบได้หนึ่งอัน จำกัดแค่อันเดียวนะ ไม่ใช่แบบว่าผมหมุนแปดสิบรอบได้หนึ่งอันชัวร์แปดสิบรอบได้หนึ่งอันชัวร์แปดสิบรอบได้หนึ่งอันชัวร์ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะ ได้แค่อันเดียว อีกสองอันก็ไปสุ่มในตู้เอานะครับ จบนะสำหรับชุดนี้ อย่าลืมไปจัดกันได้นะครับ ไม่งั้นหายไปนานอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้หน้ากากไฟสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย